เร็วๆจับโต๊ะสิจับโต๊ะช่วยช่วยจับโต๊ะ จับโต๊ะไว้
เป่า
เอาเป่าเป่าเร็ว ถ้าอเล็กไม่ช่วยปู่ไม่เสร็จนะเนี่ย
อืม
นะ
อ้าวเป่า
เอาเตรียมตัวเป่าแล้ว โอ้โหลูกนี่เก่งจริงๆ
เป่า
เป่ายัง โอ้ไม่ต้องใกล้ชิดโอ้ยไกลเกินไปหรือเปล่า
เอาอันใหม่มา
ปากโดนไหม เป่าปากโดนเปล่า
เอาเร็ว
เดี๋ยวไม่ต้อง
เหมียว
เอามาไม่เดี๋ยว
ไปยุ่งกับเมีย
เอามานี่ก่อน ใส่นี้ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
นี่นี่
ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้พอแล้วไม่ต้องยัดขนาด มันยัดขนาดไม่ใหญ่ เออเอาโอเคเอาตามที่สบายใจแล้ว
ดี
เอายิง
ย่า
ยาย่าย่า
ย่า ไปไหนอ่ะ เอามาดูเร็ว
เหมียวก็มาช่วย โนโน่เลย
อืม จำ
อ่ะไม่ใช่
อันนี้ปากตายปากตายเดี๋ยวก่อน
ไอ
ปากตาย
ปักตาย
อ่ะยิง ครับ
ช่วยกดด้วย
เปิดเป่า เอาใหม่